ดีค่ะ พบกันเช่นเคยจากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เราจัดสรรคัดสรรหาผ้าสวยๆ งามๆของจังหวัดสุโขทัยมาฝากนะคะ ผ้าจังหวัดสุโขทัยมีหลายชนิดนะคะ จะเป็นงานทอมือเปล่าๆ หรือจะเป็นงานแฮนด์เมดงานศิลปะบนผืนผ้าอย่างด้านหลังนี้เราเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ จะเป็นเกี๊ยะฝ้ายเกี๊ยะไหมนะคะ เกี๊ยะฝ้ายก็เป็นงานขนเม่นทำทั้งผืนเลยแบบนี้เลยนะคะ สนนราคาก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ 7,000 หรือ 7,500 หรือ 8,500 แล้วแต่ว่าจะออกบูธหรือว่าขายอยู่ที่บ้านขายอยู่ที่ร้านนะคะ งานแต่ละชิ้นเป็นงานแฮนด์เมดที่แตกต่างกัน แตกต่างทางด้านฝีมือแตกต่างการให้สีนะคะ ก็พวกนี้จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันนะคะ สอบถามกันมาได้ วันนี้เราจะมา นำเสนอซิ่นเกี๊ยะไหมนะคะ ซิ่นเกี๊ยะไหมและยังไม่พอยังเป็นเกี๊ยะที่เป็นงานก้าวลายเรียงดอกนะคะ งานก้าวลายของตีนจกนะคะ เป็นสีชมพูเข้มนะคะ ชมพูเข้มนะคะ เป็นงานก้าวลายให้เราให้ดูศิลปะในการทำตีนจกก้าวลายก่อนนะคะ มีความสวยงามมากนะคะ เหมาะที่จะเป็นงาน เขาเรียกว่าอวดงานฝีมือกันดีกว่านะคะ ยิ่งใส่ยิ่งเห็นว่าอลังการขนาดไหนนะคะ เป็นงานศิลปะของจังหวัดสุโขทัยโดยแท้จริงเลย เป็นการใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นไหมทำเป็นลวดลายของเชิงตีนจกลายต่างๆ ครบ9ลายนะคะ เรียงทีละลายเรียงทีละดอกนะคะ เป็น9ดอกแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ จากลาย4ขอ8ขอลายเครือน้อยเครือกลาง เครือใหญ่ ลายน้ำอ่าง ลายสองท้อง ลายมน16 แล้วก็ลาย12หน่วยตัด แล้วก็จะมาเริ่มใหม่เป็นลาย เดิมๆนะคะ จนครบ9ลาย และจนครบรอบวงซิ่นนะคะ ในการทำงานแบบนี้เราใช้ระยะเวลาในการทำหลายเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบเท่านั้นถึงจะเป็นคนที่ใช่นะคะ งานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง เราไม่ค่อยจะรับงานออเดอร์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นงานใช้ระยะเวลา นะคะ2 เดือน3 เดือนนะคะ บางทีอ่ะปีหนึ่งเราทำได้ไม่กี่ผืน แต่เรามีคนทำหลายหลายคน ช่างทอแต่ละคนก็จะมีฝีมือที่แตกต่างนะคะ อันนี้จะเป็น งานที่ชูโรงงานที่เป็นหน้าตาของจังหวัดสุโขทัยเชียวนะคะ งานก้าวลายโบราณนะคะ แล้วก็ เป็นศิลปะงานทั้งผืนนะคะ อันนี้จะเป็น ตัวซิ่นนะคะทำต่างหากจากเชิงตีนจกทำ เชิงตีนจก1คน แล้วก็มาทำตัวซิ่นอีก1คนนี่นะคะทำครั้งเขาเรียกว่าทำทีละครั้งทีละผืนนะคะ ตัวซิ่นนี่ก็เนี่ยนะคะ เป็นสีชมพูเข้มนะคะชมพูเข้มสลับชมพูอ่อนเพื่อเราจะทำลายดอก นะคะลายดอกอันนี้ก็เป็นงานฝีมือทั้งหมดเลยนะคะสีเข้มก็จะอยู่ตรงนี้สีอ่อนก็จะอยู่ด้านนี้เพื่อเราจะได้ ตวัดเส้นไหมทำเป็นลายลวดลายดอกต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวซิ่นนะคะชิ้นงานของตัวซิ่นก็จะมีความแตกต่างกับชิ้นงานที่เป็น ด้านล่างด้านเชิงนะคะเป็นตัวซิ่นนะคะตัวซิ่นก็จะเป็นงานฝีมือเหมือนกันนะคะเป็นงานฝีมือที่ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะมาจบด้วยเอวซิ่นนะคะเขาจะเป็นชมพูอ่อนๆนะคะแล้วเราก็จะด้น เป็นงานมือของ ท้องถิ่นนะคะจะต้องจบด้วยการ ด้นเม็ดด้นไข่มดนะคะ อันนี้คือชิ้นงานโบราณจริงๆเลยของบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะงดงามอลังการขนาดไหนนะคะ กว่าจะได้ชิ้นงานชิ้นนี้ออกมาใช้ระยะเวลาในการทำเนิ่นนานมากนะคะเนิ่นนานจริงๆ2 เดือน 3 เดือนแล้วแต่ว่า เราจะใช้ความปราณีตได้มากขนาดไหนนะคะ เราจะใช้ความปราณีตได้มากขนาดไหน กว่าจะได้ชิ้นงานแบบนี้ออกมานะคะ อันนี้เป็นงานชูโรงของจังหวัดสุโขทัยเชียวนะคะคืองานทำ9ลายเหมือนการได้ทำเหมือนการได้ใส่ซิ่น9ผืนนะคะนี่คือศิลปะ และงานฝีมือที่ใช้ ปลายขนเม่นนะคะใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้าย หรือล้วงเส้นไหมนะคะตัวนี้เขาจะยืนพื้นด้วยเส้นฝ้าย แล้วก็ตวัด ด้วยเส้นไหมแท้นะคะสนนราคาก็จะไม่สูงมากนะคะในขณะเดียวกันถ้าเป็นงานไหมทั้งหมด ยืนเส้นไหมทอเส้นไหมแล้วก็จบเส้นไหมราคาก็จะเหยียบอยู่ที่ 40,000 นะคะไม่เกิน 45,000 อยู่ประมาณนี้นะคะแต่ผืนนี้ราคาจะอยู่ที่ 20,000 อัพนะคะ 25,000 อะไรอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามาซื้อที่ร้านหรือเราส่งหรือ FC ที่สั่งเรานะคะเราจะขายในราคาไม่ถึง 20,000 นะคะ 19,500 บาทสำหรับ FC ที่จะสั่งนะจาก YouTube นี่เลยนะคะ ราคานี้ถ้าอยู่ในเมืองทองหรือน้องๆเอาไปขายนะคะราคาจะอยู่ที่ 24,000 25,000 นะคะแต่เราจัดจำหน่ายในราคาที่น่ากี่ กับช่างทอเลยนะคะ 19,500 บาทนะคะก็จับจองกันมาได้นะคะมีผืนเดียวจริงๆนะคะ ก็จบไปแล้วเรา มีหลายสีที่เราจะนำเสนอได้แต่วันนี้เรานำเสนอแค่สีชมพูเข้ม เพราะว่าเราทำแต่ละครั้งถ้าเราเสร็จ เราก็จะเอามารีวิวให้ชม บางทีก็จะมีสีเขียว สีครีม สีอะไรนะคะ ก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างคลิปนี้เลย มันจะมีตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ ถ้ากดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราจะ ได้เจอกันบ่อยๆ แล้วเราจะสรรหาคัดสรรผ้าสวยๆ ผ้าแปลกๆของจังหวัดสุโขทัยมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้